ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับนัก DIY แอมป์หลอดและเครื่องเสียงนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ รอบนี้นะครับเราจะมาทำแอมป์หลอดบวกกับ ปรี Op-Amp นะครับก็จะเป็นแท่นที่ผมทำขึ้นมานะครับแท่นนี้นะครับ ทำการติดตั้งอุปกรณ์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะครับตัวนี้หลอดจะวางที่นี่นะครับเป็นหลอด EL84 นะเพื่อนนะ นะครับหลอดหม้อไฟนะครับหม้อเอาพุตอยู่บริเวณนี้นะครับ มาดูข้างใต้นะครับผมวางภาคจ่ายไฟกับหม้อแปลงสำหรับเลี้ยง Op-Amp ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับก็จะเป็นหม้อแปลง สิบห้า ศูนย์ สิบห้า แล้วก็ภาคจ่ายไฟแบบ linear นะครับ linear power supply ครับให้ไฟที่นิ่งอยู่นี่ Op-Amp จะอยู่ตำแหน่งนี้ครับ เราจะเสียบ Op-Amp จากด้านบนนั้นเพื่อนนะ สำหรับเอาไว้เล่น Op-Amp นะครับตัวนี้เป็นฝาครอบนะครับฝาครอบ มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆตัวนี้ก็จะเป็นขาแปลงนะครับ ทำ single op-amp ให้เป็น duo op-amp นะครับ เป็น op-amp เบอร์เจ็ดสี่หนึ่งนะครับ op-amp รุ่นเก่านั้นเพื่อนนะโบราณนะครับ ตัวถังโลหะครับจะเป็นลักษณะนี้นะ แล้วเราก็จะทำการบัดกรีลงไปบนแผ่น พี ซี บี เนาะแล้วเราจะเอาไว้เสียบ เสียบเล่นแบบ นะครับ ที่เป็นเบอร์ที่เป็น op-amp คู่หรือ duo op-amp เนี่ยเสียบเล่นได้ตลอดครับเบอร์ไหนมาเนี่ย เราก็จะมีให้เล่นเยอะแยะนะครับ เสียบจากด้านบนนะครับจะเจาะรูคล้ายๆการเสียบหลอดนะเพื่อนนะ เสียบจึ๊กลงไปแล้วก็นะครับเป็นภาคปรีนะครับ ไปขยายสัญญาณให้กับตัว power amp นะเดิมทีแอมป์หลอดเนี่ยมันก็จะเป็นหลอดภาคปรีไงเพื่อนแต่ว่าเรามาประยุกต์ใช้ op-amp แทนนะครับ นะครับเราถอดออกมานะครับก็จะมีขาแปลงหลายแบบนะ เราจะวางแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้นะครับผมลองเสียบให้เพื่อนดูนะ ขามันจะแข็งๆมากครับเพื่อนๆ op-amp แบบนี้นะเสียบไปได้เลยนะครับ ไม่มีงอครับ แข็งมาก single op-amp ก็คือหนึ่งตัวทำได้หนึ่ง channel ใช่ไหมเพื่อน คำว่าซิงเกิลกับดูโอมันต่างกันแบบนี้นะครับดูโอก็คือว่ามี op-amp สองตัวอยู่ในตัวเดียวนะ มันก็สามารถทำเป็นสเตอริโอได้เลยนะครับ แต่ทีนี้ ผมไม่มี duo op-amp มีแต่ซิงเกิลก็เลยต้องมาใส่ขาแปลงนะครับแต่ท่านเพื่อนมี duo op-amp อยู่แล้วเนี่ยก็เล่นได้เลยครับตัวเดียวทำเป็นสอง channel ได้นะครับ อันนี้ลองเสียบซ็อกเก็ตแบบแนวตั้งดูนะครับเนี่ยมันเป็นตัว ตัวแปลงนะครับสำหรับทำซิงเกิลให้เป็นดูโอนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ใส่สองตัวครับ เราก็จะได้ duo op-amp แล้วนี่ นะครับ ก็สั่งมาจาก Made in China เหมือนเดิมนะครับ Made in China เหมือนเดิมนะ รอนานหน่อยครับ สิบ กว่าวัน แต่ว่าเราก็ได้ของนะเมื่อนะ ตรงอยู่นะครับ ใช้แผ่นปริ้นไข่ปลาธรรมดาครับ ปริ้นอเนกประสงค์นะ ขาแอมก็ซื้อในเว็บช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ เป็นซ็อกเก็ตแบบนี้นะ แปดขา พิมพ์ว่า Op Amp Socket ครับ ขึ้นมาแล้วนะ เราก็จะเสียบประมาณนี้ นี่ครับ นะ แต่ขามันน่าจะยาวไป อาจจะต้องตัดขา Op Amp นะครับ ลองดูครับ ลองเสียบดู นี่ลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็คือด้านซ็อกเก็ตเนี่ยจะหงายขึ้นไปบนแท่นเนาะ และตัววงจรเนี่ยจะอยู่อีกด้านหนึ่งของ พี ซี บี นะครับ พอเราหงายใต้ท้องแท่นขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเห็นอุปกรณ์นะ เอาไว้สำหรับฮาร์ดไวร์แล้วก็ โมโมนะครับ ตามจุดต่างๆ ก็วงจรผมเพิ่งให้ไปแล้วนะครับ ตอนน่าจะเป็นคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ นะครับ วงจร ปรี Op Amp คู่ราคาประหยัดนะครับ ซึ่งถ้าเราซื้อมาจากเว็บช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ย มันจะให้ gain มา สี่ เท่านะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถมาเปลี่ยน อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง เนี่ยเพื่อให้ได้ gain ขยายมากขึ้น ผมก็จะใช้อยู่ที่ประมาณสักลองสัก สิบสอง เท่าก่อนนะครับนะ เอาเท่าเท่ากับ หลอดที่เราใช้กันนี่แหละนะ ปรับ gain ประมาณนั้นนะครับ นี่ครับ ผมก็ทำการบัดกรีซ็อกเก็ต Op Amp นะ บัดกรีง่ายครับ ทีละขานะเพื่อนนะ ค่อยๆบัดกรีไปนะครับ กดให้แน่นนะ ไม่งั้นเนี่ย ขา Op Amp มันจะดันไม่สุดนะครับ ก็จะ บัดกรีทะแยงขาก่อนนะครับ เพื่อให้ความร้อนมันกระจัดกระจายไปนะครับ ไม่ได้แบบกระจุกอยู่ที่เดียวนะ ให้มันยึดติดด้วยครับ แล้วก็จากนั้นก็ปึ๊บ นะครับ ขาต่อไป แล้วก็ขาต่อไป ขาต่อไปนะครับ บัดกรีไปเรื่อยๆนะเพื่อน ให้ครบแปดขาเนาะ เราก็ต้องตรวจเช็คดูว่ามันช็อตหรือเปล่านะ ที่ผมหยิบขึ้นมาเพราะว่าต้องดูใกล้ๆนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะมันเล็ก ทำการเติมตะกั่วลงไปครับ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกัน เอ่อสำหรับปรี Op-Amp กับแอมป์หลอดตัวเนี้ยผมก็จะทำคลิปหลายๆตอนหน่อยนะครับแบบเป็นเป็นแยกย่อยนะเพื่อนนะเพื่อที่ว่า เวลาเราดูเนี่ยเราก็จะมาเจาะจงดู นะครับแล้วผมจะทำเป็น playlist ให้นะ ถ้าทำเป็น playlist เพื่อนๆกดเข้าไปใน playlist นะครับมันก็จะเป็นกลุ่ม ของแอมป์ตัวนั้นๆที่ผมทำอยู่นะครับเพื่อนๆเข้าไปศึกษาได้เลยนะครับ มันจะเป็นคลิปต่อๆกันจะได้แบบไม่ตาลายครับเข้าไปใน playlist นะครับ อ่า ก็ทำการเดิน นะครับเป็นสายไฟแกนเดี่ยวนะเพื่อนนะ ตัวนี้ผมจะทำเป็นเขาเรียกว่า connector นะเขาเรียกว่า connector เนาะ เอาไว้จ้ำสายนะครับหรือจุดจ้ำสายนั่นแหละครับ ผมก็จะงอสายไฟแกนเดี่ยวแล้วก็ยัดลงไปแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ เอ่อจะเป็นจุดที่เอาไว้จ่ายไฟนะครับสำหรับ สามจุดนี้ก็จะเป็นไฟลบสิบห้า แล้วก็กาวแล้วก็บวกสิบห้านะครับ มันกินไฟลบกับไฟบวกนะครับสำหรับ Op-Amp นะเพื่อนๆนะ ใส่ทั้งหมดสามจุดนะครับ แล้วก็บัดกรีให้ติดอ่า จะต้องใช้ความร้อนนิดนึง สำหรับหัวแรงนะครับ เพราะว่าสายไฟแกนเดี่ยวเนี่ยมันก็จะบัดกรียากนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัว เขาเรียกว่า diameter แกนของมันเนี่ยใหญ่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ครับ เราก็ทำการใส่ไปอีกจุดหนึ่งนะ เล็งให้ดีครับ หยิบขึ้นมาดูใกล้ๆครับเพราะว่ามันเล็กนะ ค่อยๆทำนะเพื่อนนะไม่ต้องรีบนะครับ อย่างผมมีเวลาว่างแค่เสาร์อาทิตย์นะ วันธรรมดาผมทำงานนะครับมีงานประจำอยู่ เสาร์อาทิตย์ว่างๆก็มาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ทำวิจัยไปด้วยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่วิจัยอะไรนะครับก็วิจัยเครื่องเสียงนี่แหละครับ เขาไม่ได้ว่าเชิงวิจัยหรอกเขาเรียกว่า DIY เล่นๆดีกว่าเพื่อนๆนะแล้วก็เอามาแบ่งปันกันเนาะ วงจรในอินเทอร์เน็ตมันมีวางยานะครับบางทีนะทำไมคนแจก ก็ไม่ได้จริงใจนะ จะแจกทั้งทีจะวางยาทำไมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อาจารย์กั๊กก็เยอะครับมีอาจารย์เก่งๆเยอะนะครับแต่กั๊กครับเพื่อนๆไม่รู้เป็นอะไร บางคน รุ่นเก่าๆก็เก่งเหมือนกันนะแต่ว่า นำเสนอไม่เป็นไงเพื่อนไม่รู้จะเอามา บอกเพื่อนๆยังไง เขาก็จะบอกในเชิงวิชาการซะเยอะนะคนที่มือใหม่เนี่ยฟังไม่ออกหรอกนะครับ ว่ามึงพูดอะไรของมึงวะอะไรประมาณนี้นะครับคนที่ไม่ได้เรียนมาโดยตรงก็ไม่รู้ไงนะ ไม่รู้หรอกนะครับ เขาจะพูดไปถึงโน่นแล้ว คนพวกนี้ขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้แล้วเพื่อนๆนะ ฉะนั้นช่องของผมเลยก็เลยกลับมาเป็น back to basic นะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ เข้าใจกันง่ายๆ ทำตามกันแบบบ้านๆไปนะเพื่อนๆนะ ครับ ใส่อีกจุดหนึ่งไปนะครับ ต้นทุน ต้นทุนความรู้ของเรามันไม่เหมือนกันเนาะเพื่อนๆเนาะ ผมเข้าใจนะ เวลาเราอยากจะเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่ง อย่างเราชอบทางด้านเสียงเนี่ยนะครับ เราก็จะขวนขวายหา แต่ว่าแหล่งที่มัน ที่เราจะต้องไปดูเนี่ย มันก็ มันก็ยากไงเพื่อนนะ ว่าคนที่เขาเก่งอิเล็กเนี่ย เขาจะไม่พูดถึงเราพวกเนี้ยนะครับ เขาจะทำไปเลยนะ เขาจะไปอีกทีนึงก็ผลลัพธ์เลยครับนะ เพื่อนๆก็จะเห็นแต่ผลลัพธ์ของเขาอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยไม่เข้าใจนะ โอเค นี่ครับ ผมก็ใช้สายไฟแกนเดียวนี่แหละ จ่ายไฟให้กับขา ขาอะไร ขาสี่ อ่า ใช่ ขาสี่ นะครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ขาสี่ ห้า หก เจ็ด แปด แสดงว่าขาแปดมันจะอยู่บนนู้น นี่ครับ ไฟลบขาสี่ ไฟบวกขาแปด ผมก็จะใช้สายไฟแกนเดี่ยวนี้ครับ เดิน มันง่ายดีครับ มันง่ายดี ไม่มีอะไรนะครับ ฮาร์ดไวร์บน พี ซี บี ครับ ฮาร์ดไวร์บน พี ซี บี ทำไมผมถึงไม่ใช้ของเดิมมันล่ะครับ ก็มันไม่เท่ครับ แค่นี้ <laughs> เป็นคำตอบสุดท้ายครับ ที่ไม่ใช้ของเดิมมันคือมันไม่เท่ แล้วเวลาเราปรับ gain เนี่ยมันจะยากไงเพื่อนๆนะ ทำแบบนี้ดีกว่าฮะ โอ้ หาอุปกรณ์ดีๆมาใส่ได้ด้วยนะครับ บักกี้เข้าไป ไฟบวก วาง วางแปลนไว้ประมาณนี้นะครับ วางแปลนไว้ประมาณนี้ เล็งให้ดีครับ แล้วก็ตัดขาซะเห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นชิ้นส่วนมันกระเด็นออกไปไหม ก็แรงอยู่นะ ถ้าเป็นขาอุปกรณ์เนี่ย มันก็จะแรงอยู่ ระวังตานะครับ ระวังตา Safety first นะครับเพื่อนนะ ได้ไฟบวกไฟลบแล้ว ต่อไปเป็นกาวนะ ไฟลบกับกาวมันไม่เหมือนกันนะครับ บวก มาร์กไว้ก่อน เดี๋ยวลืมจ่ายไฟเบรกขั้ว ลบ บวก อันนี้กาว ตัว G นะครับ ที่ผมเขียนก็คือตัว G นะ อ่านะครับ ก็พอดูได้นะ เริ่มต้นได้ดีนะครับ มั้ง <laughs> ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะเพื่อนนะ แต่ว่าโอเคอยู่ครับ กาวครับ ก็อาจจะช้านิดนึงนะ ผมไม่ได้กอนะครับ ไม่ได้กอความเร็วของตัวคลิปนะ เพราะว่า อยากให้เพื่อนๆดูแบบละเอียดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ปีอ้อมแอมเนี่ย ก็ อยากให้ดูละเอียดอะไรครับ เผื่อมีคนทำไง เผื่อมีคนชอบแล้วเอาไปทำครับ บางทีผมจะสอดแทรกพวกเทคนิคต่างๆเข้าไปในคลิปนะครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆเปิดดูสักนิดนึงนะครับนะ เปิดดูก่อนนะ ก่อนที่จะ inbox มาถามนะครับ เพราะว่าผมอธิบายไปแล้วนะครับ อธิบายไปในคลิปแล้ว บางที มันจะมีเทคนิคอะไรแบบ เยอะอยู่นะ ที่พูดไว้ในคลิปนะ แต่บางคนไม่ได้ดูครับ ก็จะพลาดจนตรงนั้นไปนะ แล้วมาเจอปัญหาที่หลัง สุดท้ายก็กลับมาดูอยู่ดีนะฮะ เสียเวลาสักนิดนึงเพื่อนๆนะ เสียเวลาดูนิดนึงนะครับ ถือว่าเป็นค่าตั๋วแล้วกันนะเพื่อนนะ นะครับ เป็นการสนับสนุนผมแล้วกัน ผมไม่ได้ขออะไรมากนะครับ โอเค ใส่ อาร์ ไปแล้วครับเพื่อน พอดีมีการตัด อ่า ตัดลัดตัดตอนเล็กน้อยนะครับ มันช้านะ อ่า ตัวสีเขียวๆที่เห็นนะเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์มนะครับ ถ้าให้เพื่อนดูวงจรนะ คลิปก่อนหน้านี้นะ ส่วน R ที่กำลังดัดขาเนี่ยเป็น สามสิบเก้า เค นะครับ สามสิบเก้า เค มันจะต่อลงกาวมั้ง ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ต่อลงกาวครับ ผมก็ทำการดัดขานะครับ เราก็ต้องเล็งให้ดีนะ เพราะว่าเราต้องวางอุปกรณ์อีกหลายตัว แผ่นปริ้นแผ่นหนึ่งเนี่ยครับ เราก็วางอุปกรณ์ให้มันได้ครบแล้วกันเนาะ ผมใช้ขนาดเล็กที่สุดนะครับ สั่งจากเว็บช้อปปิ้งออนไลน์มาเนาะ นะครับ บางช่วงบางตอนผมอาจจะ รวบรัดนิดนึงนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะ เบื่อนะครับ ทำอะไรของมึงวะตั้งนาน นะ บัดกรีเข้าไปครับ นี่ผมก็จะวางแปลนได้แม่ลีลาจริงๆนะครับ ลีลาจริง เห็นแท่นไม้ได้ไหมครับเนี่ย มีแต่รอยรอยผ่านสมรภูมิมานะครับเนี่ย กันหัวแรงครับกันหัวแรงแบบไปจิ้มโดนโฟมข้างล่างเพื่อน <laughs> ประยุกต์ใช้ไปนะครับดัดดัดหน่อยดัดหน่อยตัดกึก ต่อลงกาวไงเพื่อนขากาวเป็นกาวนะ เล่นกันง่ายๆแบบนี้แล้วครับตอนนี้ นะ ต่อเสร็จทั้งสองข้างแล้วครับ ต่อไปจะจะคร่อมด้วยซีนะครับ คร่อมยังครับ ตรงนี้น่าจะเติมตะกั่วนะเพื่อนนะ ขาครับจำขา สองขาลงกาวนะ เดี๋ยวผมจะคร่อมด้วย ซี ศูนย์จุดหนึ่ง นะ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครนะครับ แต่ในวงจรเขียนว่าร้อยพิโก้นะแต่ผมไม่มีไงเพื่อนนะ ใช้ ศูนย์จุดหนึ่ง แทนไม่มีครับไม่มี ใช้ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟาราด หนึ่งร้อยโวลต์นะครับ ตัวเล็กๆส้มๆเลยนะครับ ตัดขา เนื่องจากว่าตัว อาร์ สามสิบเก้า เค ตัวข้างล่างมันใหญ่แล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะเป็นฐานให้ C ตัวนี้ได้เนาะ แล้วก็เอา C นี้แหมะลงไปเลยครับแหมะลงไป แหมะแหมะลงไปเหมือน เหมือนมันก้อนอะไรเปียกๆแหมะลงไป อีกด้านหนึ่งดัดขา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  ตึ๊ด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 แหมะลงไป นะครับ จึ๊ก เมื่อกี้เรียบร้อย จากนั้น อาร์ หนึ่ง เค นะครับในวงจรมี อาร์ หนึ่ง เค เนาะมัตสึชิตะนะครับนี่นี่นี่ ของดีอยู่นะ หนึ่ง เค ครับ นี่เป็นจุดนี้นะครับนี่ ลงกาวครับ อาร์ หนึ่ง เค ลงกาว มันเป็นดัดขามาเป็นขางอมาเนาะ แล้วก็มาดัดใช้ครีมเรานี่แหละหนีบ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 ให้มันทุกด้านนะครับแล้วมันก็จะตรง นะครับ เราก็จะจิ้มที่ขาเลยครับนี่ บัดกรีลงไปแล้วก็ นี่ครับ บัดกรีลงไปที่ขา op amp เลยนะครับ ขาซ็อกเก็ต op amp แล้วก็ลงกาวใช่ไหม อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับเห็นตรงนี้ บัดกรีลงไปแล้วก็ดัดนะ ค่อยๆดัด อ่าตัวนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าจะต้องใช้ใช้ในการปรับ gain นะครับ ก็เลยต้องใช้ดีๆหน่อยนะครับ ใช้คาร์บอนคอมโพสิตไม่ได้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยว gain มันจะไม่เท่ากันนะ เพราะว่าคาร์บอนคอมโพสิตเนี่ย มันมัน บวกลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ บวกลบเยอะไปหน่อยนะครับ มันไม่เหมาะกับ op amp นะ นะครับ จะเห็นว่าอุปกรณ์ยุคเก่ากับอุปกรณ์ยุคใหม่นะครับ อย่าง op amp เนี่ยก็ต้องใช้ตัวต้านทานที่มันมี เปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดน้อยๆจะดีเนาะนะครับ ส่วนพวกแอมป์หลอดเนี่ย เปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดเยอะๆจะดีครับ ไม่รู้ว่าดีเพราะอะไรดีเพราะเสียงหรือ เอ่อ characteristic ของตัว C ตัวนั้นก็ได้นะ อ่าโอเคครับก็เสร็จแล้วนะครับนี่เสร็จเสร็จยังไม่เสร็จดีนะ เพราะว่าผมยังขาดตัวต้านทาน สิบ เค นะครับ คิดว่าจะใช้ สิบ เค นะ จะได้ gain ประมาณ สิบสอง เท่านะครับ คิดไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวต้องลองดูก่อน ขอทำตัวไปขอตัวไปสั่งตัวต้านทานก่อนแล้วกันนะ ขาดอยู่หนึ่งตัวครับนี่ ได้ gain สิบถึงสิบเอ็ด เท่า เดี๋ยวสั่ง สิบ เค สิบห้า เค แล้วก็ ยี่สิบ เค มานะครับ เผื่อเนาะ เผื่อเราจะต้องปรับ gain ขึ้นนะครับ วิธีการปรับ gain ผมอธิบายไปแล้วครับในวงจร นี่ครับ เสียบจากด้านนี้ เหมือนซ็อกเก็ตหลอดเลยไหม นะครับ เหมือนซ็อกเก็ตหลอด เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนนะ นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ นะครับ ก็ถ้าใครชอบวงจรแนวนี้ก็สามารถติดตามรับชมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำลงเรื่อยๆนะ มีหลาย อี พี หน่อยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ